รายการเราก็เป็นรายการที่ให้ข้อคิดกับสังคม เราก็ไม่ใช่รายการข่าวแบบ 100% รายการข่าวก็มีรายการคุณสรยุทธ์ นะครับมีรายการไทยรัฐ มีรายการช่องวันช่องPPTV ช่องไทย PBS นะครับแต่นี่เป็นอมรินทร์ทีวี อมรินทร์ทีวีก็ข่าวชาวบ้านก็ใครชอบก็ลองไปดูอมรินทร์ทีวี อมรินทร์ไทยรัฐอมรินทร์เนี่ยข่าวชาวบ้านเลยนะ อะไรตีหัวหมาด่าแม่แจ็คครบทุกเรื่อง นะครับน้องกิ้งนะครับเขาก็อ่านข่าวแบบแซ่บเวอร์ แซ่บอีหลีเลยนะข่าวอมรินทร์นะก็เป็นข่าวชาวบ้านขับรถย้อนสอน นะทะเลาะวิวาทผัวเมียตีกันอะไรต่างผมว่าข่าวอมรินทร์นี่ก็เป็นข่าวแบบชาวบ้าน นะครับขับรถย้อนสอนเมาสุรา ตีกันแทงกันขโมยลักทรัพย์อะไรพวกนี้ก็ข่าวอมรินทร์มันเป็นการรายงานข่าวที่มันมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็พิธีกร3คนน้องกิ้งก็จะ พูดอะไรให้มันดูแบบ นะ ไม่เครียดผมว่าดีนะไทยรัฐก็ดีอะไรก็ดีนะข่าวชาวบ้านนะครับข่าวคุณสรยุทธ์ก็เป็นข่าวการเมืองก็ดี ถ้าอยากดูการเมืองก็ไปดูคุณสรยุทธ์ นะแต่ถ้าเกิดอยากจะเพศที่ว่า นะเขาเรียกปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมก็ต้องถ้าดราม่าก็ต้องหนุ่มกรรชัย นะครับนะถ้า PPTV ก็ข่าวแบบคนมีตังค์อ่ะใครดูช่อง PPTV ก็ต้องเป็นคนชั้นกลางคนมีเงิน คนที่สามารถเข้าไปใช้บริการ สายการบินของเขาได้หรือใช้บริการโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรเงี้ย นะครับในแต่ละช่องมันจะไม่เหมือนกันกลุ่มเป้าหมายนะฮะ นะส่วนรายการพี่เดก็คนแก่ นะครับคนแก่ๆก็ชอบพี่เดเพราะอะไรเพราะพี่เดแม่งแก่ คนแก่ก็ชอบพวกเดียวกันก็แก่เหมือนกันพี่เดแม่งก็แก่นะครับเพราะฉะนั้นใครแก่แล้วยกมือขึ้น พิมพ์เข้ามาแก่แล้ว นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารเลือกเสพครับ นะครับบางช่องนี้แม่งก็ดราม่าเลยนะข้อเท็จจริงไม่มีหาเลยดราม่าล้วนๆก็มีอันนี้ก็เป็นแบบนำเสนอข่าวแบบทำเป็นละคร เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือข่าวพวกบางช่องนี่ก็ ก็ ไม่มี คือไม่มีความน่าเชื่อถือเรื่องข่าวเลยคือปั้นกระแสเรื่องราวมีคนทะเลาะกันอยู่สองคนแม่งก็ปั่นกระแสยาวไปแล้วจำคดีน้องชมพู่ได้ไหมไม่มีอะไรเลยมีเด็กคนหนึ่งหายไปแล้วไปเสียชีวิตอยู่บนภูเขา หลังจากนั้นเนี่ยไอทีวีบางช่องหรือว่าไอพวกพิธีกรบางช่องแม่งก็ปั่นเป็นตัวละครมาเป็นร้อยเป็นพันเลย นะครับทั้งๆที่มีเด็กคนหนึ่งหายไปจากหมู่บ้านที่ชื่อน้องชมพู่ ไอ้แบบนี้เขาเรียกข่าวปั่น คือเนื้อหาไม่มีหรอกวันๆก็ไปสัมภาษณ์คนนี้ทีนี้แตกประเด็นไปเรื่อยๆ ทำไปทำมาแม่งไปสัมภาษณ์ทั้งหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ไม่ต้องนำเสนออะไรเอาแต่แม่งเรื่องน้องชมพู่อันนี้เขาเรียกว่าทำข่าวให้เป็นละครแต่ว่าเนื้อหาสาระไม่มีประโยชน์ประชาชนไม่ได้ เพราะว่าต้นทุนในการทำละครเนี่ย ช่อง3ช่อง7อะไรพวกนี้ช่องวันเนี่ยก็ใช้ทุนเยอะ ใช้เงินเยอะสมัยนี้ก็การจะทำละครก็ ต้องเอาพิธีกรที่มีความเชี่ยวชาญในการปั่นข่าวปั่นกระแสเนี่ยก็ทำละคร <coughs> ทำข่าวให้เป็นละคร นะครับมีคนบอกแก่แล้วจ้าครับขอบคุณครับยอมรับความจริงนะ ใครคนแก่เนี่ยต้องอยู่กับความจริงพี่เดนี่แม่งแก่อยู่แล้ว นะครับนี่มีคนก็ให้มาทำหน้าทำหนังอยู่เนี่ยเขานัดวันอาทิตย์เนี่ยแต่พี่เดก็ยังไม่ว่างวันเสาร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนก็ให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์พวกอะไรนะศัลยกรรมพวกอะไร นะครับแต่ก็ผ่าตัดอะไรไม่เอาก็อาจจะทำนิดๆหน่อยๆทุกวันนี้ก็แก่แล้วก็ทำเรื่องก็คือย้อมผม นะเพราะว่าถ้าไม่ย้อมเนี่ยมันจะดูทุเรศดูแก่ดูเหมือนหมดสภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกดูข่าวนะข่าวช่องไหนที่มันดูแล้วมันปั่นเรื่องปั่นอะไรเช่นคดีแตงโมเนี่ย นะครับลูกความผมเนี่ยน้องแตงโมเนี่ยเสียชีวิตไปตั้ง 3-4 ปีแล้วข่าวยังไม่เลิกเลย นะครับนะยังรื้อคดีกันยังไม่จบนะต่อไปแม่ก็รื้อหลังคาศาล ศาลตัดสินแล้วก็ยังไม่จบครับว่าจะรื้อคดีกันไปก็อย่างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของเขาอะแต่ว่าการนำเสนอข่าวพวกนี้มันก็จะเหมือนกันละคร นึกว่าทีหยด นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูนะครับ คือเราไปดูข่าวพวกนี้ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรละ เราจะได้ความบันเทิงก็เหมือนกับเขาเรียกทำข่าวให้เป็นละครเรตติ้งก็มีมันจะมีกลุ่มที่ชาวบ้านที่เขาชอบพวกนี้เฮ้ยลุ้นกันไปนะ ลุ้นไปลุ้นไป นะพระวัดนี้ตกลงมีเมียหรือเปล่ามั่วสีกาไหม นะครับโกงเงินวัดฟอกเงินไหมอ้าวทำไปทำมาไปไงไม่มีแล้วครับ พระไม่ได้มีเมียพระไม่ได้โกงเงินวัดไม่ได้ฟอกเงินเอาไปเป็นไรขุดต่อไป นะครับก็คือพูดง่ายก็นะขุดวัดเนี้ยนะยกตัวอย่างอย่างวัดพระคึกฤทธิ์อะไรเนี่ย นะครับนะก็แบบขุดไปอ้าวตกลงพระมั่วสีกาไม่มีแล้วนะเรียบร้อยไปอ้าวจบไปเรื่องแล้วต่อไปขุดอีก โอนเงินไปเยอรมันสร้างมูลนิธิไหมอ้าวทิพหายไม่มีอีกแล้วเอาไปต่อโอนเงินมาซื้อที่วัดไหมเอาไปต่อขุดไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ลักษณะการทำข่าวนี่เขาเรียกทำเป็นลักษณะเป็นละครเหมือน น้องชมพู่ลุงพล นะครับปั้นลุงพลจนดังรวยเลยสุดท้ายลุงพลติดคุก นะครับนะ แต่สื่อต่างๆก็ปั้นจนเป็นพระเอกฮีโร่ นะจนคุณสรยุทธ์เรียกว่าเซเลบคดีฆาตกรรม นะครับนะใช้คำนี้เลยเซเลบ คือปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสังคมก็โดนชักจูงไปเลย นะครับโดนชักจูงไปเลยนะครับชักจูงไปเพราะไอ้พวกนี้ก็นำเสนอเก่งลีลาปากแจ๋ว พูดจาอะไรมันแรงๆหน่อย นะสุดท้ายจากลุงพล คนดีของสื่อก็กลายเป็นอะไร กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วก็กลายเป็นจำเลยศาลจำคุกไปเท่าไหร่26 ปีตอนนี้ก็นอนอยู่ในคุก ไอ้สื่อพวกนี้ก็ไม่ได้ออกมารับผิดชอบอะไรสังคมก็ปั่นกันไปเรื่อย นะจนเป็นบุคคลน่าสงสารรวยไปเลย นะคนก็อ๋อลุงพลเป็นคนดีก็บริจาคเงินจนลุงพลแกรวยจากเดิมไม่มีฝาบ้านตอนนี้ก็โอ้โหมีที่ดินมีบ้านมีอะไรอันนี้ผมยกตัวอย่างข่าวประเภทนี้ เราได้ความบันเทิงแต่ว่าเราต้องรู้ทันข่าวรู้ทันสื่อ รู้ทันไอ้ TikToker รู้ทัน creator ต่างๆในทุกวันนี้มันเยอะแยะ พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากพวกนี้อย่างอาจารย์เดมาเนี่ย นะอาจารย์เดหรือพี่เดหรือลุงเดเนี่ย เรียกพี่เดก็แล้วกันพี่เดมาเนี่ยก็จะเตือนสติเตือนภัยก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะแต่เราต้องเลือกเสพ สำนักข่าวพวกนี้มันปั่นทุกเรื่องวันๆ นะครับนะบางช่องก็เอาคนมาด่ากันทะเลาะกันก็มี นะครับด่ากันเรื่องอะไรฮะเรื่องผัวเมียเมียหลวงเมียน้อยนะคนไทยชอบแบบนี้ ก็เป็นสื่อประเภทหนึ่ง นะครับถามว่าความรู้ คนมาด่ากันเรื่องผัวเมียสังคมได้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์นะก็ได้ประโยชน์เห็นว่าปัญหาครอบครัว ถ้าเรามีเมียเยอะ เมียหลวงเมียน้อยทะเลาะกันก็ครอบครัวก็แตกแยกเสียหายและมันอาจจะเป็นต้นตอของการทุจริตเพราะฉะนั้นใครชอบข่าวประเภทนี้ก็ดูไม่ได้ห้าม แต่ว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องดูว่า นะข่าวไหนเรตติ้งข่าวไหนมีกระแส สร้างเรตติ้งได้สปอนเซอร์เข้าสื่อก็เล่น นะครับผัวเมียตีกัน มี อะไร นะครับหรืออะไรดารา นะครับนางแบกโกงเงินกันนะเล่นมาปี2 ปีก็ยังไม่จบ นะครับนะโกงเงินมั่งยืมเงินไม่จ่ายหลอกต้มเงิน นะครับไฮโซปลอมสังคมชอบ นะครับแต่ว่าประเด็นพวกนี้พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจว่ามันเป็นประเด็นแบบชาวบ้านคนชอบแต่รายการพี่เดเนี่ยก็หลากหลายมีทั้งชาวบ้านผัวเมีย นะ เรื่องน้ำเน่าดราม่า นะครับเยอะแยะไปหมดพี่น้องประชาชนเลือกเสพข่าวธุรกิจ ให้ข้อคิดในการทำธุรกิจการลงทุนแบบใช้ภาษาชาวบ้านง่ายๆเพราะคนดูรายการผมส่วนใหญ่ชาวบ้านเศรษฐีไม่ค่อยมีใครมาดูเท่าไหร่หรอก นะครับยกเว้นเพื่อนผมที่เขาเป็นเศรษฐีเข้ามาดูอยู่ นะครับเขาดูดีแล้วเขาก็ส่งไวน์มาให้แค่นั้นน่ะพี่เดก็ได้คืออะไรได้ไวน์